来这边请。
หนุ่มๆครับเดี๋ยวต้องเล่นเกมกับแฟนๆแล้วพร้อมหรือยัง
那现在来到这个游戏环节，你们准备好了吗？好，พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไม่เป็นการเสียเวลาครับกติกาเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวแต่ละคนจะหยิบรายชื่อ
ครับ
ลัคกี้แฟนของตัวเอง
อืม
หยิบใครคนนั้นเดินขึ้นมาเลย
ครับ
สี่สี่คนต่อสี่คนเลยนะครับเพราะฉะนั้น
โอเค คนละหนึ่งคนนะครับ
ครับ
好，现在让你们抽一个名字，一一人一位。
ถือไว้เลยครับถือไว้เลยครับ
先拿着。
น้องๆที่มี wristband ดูตัวเลขตัวเองดีๆนะ
好，好，准备好。
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งครับหนึ่งสองหนึ่งอยู่ไหนฮะยกมือหน่อยมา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 โอเคหนึ่งสองหกหนึ่งสองหกครับหนึ่งสองหกยกมือหน่อยยกมือหน่อยเอาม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 าคนที่สามครับ
สามห้าสี่
สามห้าสี่
ครับ
ยกมือหน่อยครับสามห้าสี่ยกมือหน่อยโอเคเจอแล้วนะ
ต้องไวนะอ่ะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
พี่เวฟคนสุดท้ายครับ
สี่สิบห้า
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 โอ้
สี่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าอยู่ไหนครับมามาสี่สิบห้ามาสี่สิบห้ามาเกมแรกนี่จะง่ายมาก wristband สีเขียวเข้มนะครับอาสีเขียวเข้มเชิญเลยครับผมมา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 เลยนะครับ
เชิญด้านนี้ก่อนนะครับโอเคใครเป็นใครบ้างครับ
จำได้ จำได้ไหมว่าใครเรียกหนูเมื่อกี้
เบอร์อะไร หนึ่งสองหกครับ
ไม่ใช่หนูแล้วพี่สวัสดีครับใครเรียกพี่ฮะพี่มายืนด้านหน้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 า
โอเค ครับเชิญเลยครับ
ยืนด้านหน้ายืนด้านหน้าตรงนี้ตรงนี้ครับ
อยู่ด้านหน้านะครับ
โอเค โอเค
โอเคอีกสองท่านนะครับอีกสองคน
แหมยืนไม่ตรงแล้วเราอ่ะเขินมากเลยนะครับผม
มา
เชิญฮะยืนข้างๆยืนข้างๆยืนข้างๆโอ้โห
ให้ใครครับ ยังขาดอีกคนหนึ่งครับ
สามห้าสี่สามห้าสี่สามห้าสี่
ไม่อยู่
เขียวเข้มสามห้าสี่นับหนึ่งนับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหม
นับ
ได้จับใหม่ครับจับใหม่เลย
ขอ ขอกล่องทีสามห้าสี่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะอีกอีกอีกทีหนึ่งนะฮะ
โอเค 再来一个
อาจจะไปเข้าห้องน้ำครับ
ใช่ใช่เสียดายมากเลยครับ
สามห้าสาม
โอ้โหอันนี้คือจริงๆนะ
เอาจริงๆจริงๆสามห้าสามอยู่ไหนครับไปห้องน้ำด้วยกัน
จริงๆนะ ไปด้วยกันครับ
ไปห้องน้ำด้วยกันหนึ่งสองไม่อยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่จริงๆ他们两人都不在，
สาม สามห้าสี่สามห้าสามไปห้องน้ำด้วยกันครับ
他们两人一起上洗手间了，应该是。
สี่สี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ดครับไม่ไม่สีเขียวเข้มเขียวเข้มสี่สิบเจ็ดเขียวเข้มอยู่ไหนเอาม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 า
ครับ
เชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะมาเลยมาเลยโอเคกติกา
ครับ
เป็นแบบนี้นะครับแน่นอนว่าคู่ก็คือตัวเราเองเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องลากเสียงให้ได้ยาวที่สุดเกมนี้ง่ายมากจริงๆ
อืม ครับ ครับ
เกมนี้ง่ายมากแต่มันจะทำให้หนูรู้ว่าหนูจะเป็นผู้ชนะกับเกมง่ายๆแบบนี้หรือเปล่า
ครับ
คำว่า Big Roll
อืม
ยังไงก็ได้ให้ได้ยาวที่สุด
ยาวที่สุด
ในชีวิตเลย
<laughs>
เอาจริงๆเพราะจะไม่มีโอกาสขึ้นมา Big Roll แบบนี้อีกแล้วนะ
ครับ
ต้องเอาในชีวิตจริงๆถ้าเสียงเราหายไปเมื่อไหร่หยุดทันที
ครับ ครับ จับเวลาทันทีครับ
นะครับจับเวลาทันที
โอเค
หยุดทันทีนะฮะโอเคพร้อมนะขออนุญาตถามชื่อนิดเดียวชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นใช่ไหมคะธัญญา
สัญญา
หงค่ะ
พี่ฮุง
กระต่ายค่ะ
กระต่าย
น้ำ
ลูกน้ำพร้อมนะครับเราจะเริ่มสัญญาก่อนแล้วก็เป็นพี่ฮุงแล้วก็เป็นกระต่ายแล้วก็เป็นลูกน้ำนะครับ
ครับ
Big Roll ให้ได้ยาวที่สุด
ได้เดี๋ยวผมอธิบายให้เขาฟังนิดนึง
เชิญนะ
那这一次的游戏规则呢，就是啊，粉丝们会说 Big Roll，就是就最长的那个就是那个赢者啊。所以这一次我们就是在旁边跟他们打气，支持他们。好。
ทีนี้ก่อนที่จะแข่งเราจะให้หัวหน้าทีมเขาให้กำลังใจสักนิดหนึ่งครับ
那你有什么打气的话语跟他说吗？加加油！
加油，你是最棒的。
เขา
เดี๋ยวก่อน
เขาบอกว่าสู้ๆนะเธอ
นี่
เธอเป็นคนดีที่สุดของฉัน
ไม่ใช่ ไอให้กำลังใจอะเข้าใจ
ครับ
แต่พอลูบหัวปั๊บเสียงไม่มีเลย
ใช่
สัญญาพร้อมไหมครับเตรียมตัวนะฮะ Big Roll เอาให้ยาวที่สุดนะ ถ้าหนูชนะหนูก็ได้ของพิเศษจากเขาไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม
บิ๊กโล
ไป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  ยาวไปนู่น ยาว โอเค สิบแปดจุดสี่สอง วินาทีปรบมือหน่อยครับ
สุดยอดตบมือ
พี่ฮุง
ครับ
พี่ฮุง
สู้ๆ
ผมรู้ว่าพี่รักของพี่มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะมาน้อยกว่าสิบแปดไม่ได้ ให้กำลังใจพี่ฮุงหน่อยครับ
就说一点话语给他打气，
ใช่เหรอ
加油，สู้ๆ
โอเค สิบแปดจุดสี่สอง นะจำของตัวเองหน่อยนะพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สาม
บิ๊กโล
ค่อยๆพี่ฮุงค่อยๆ ยาวไปพี่ฮุงยาวไป เพื่อ เอฟ โฟร์ เพื่อ เอฟ โฟร์ ไปไปไป ไปพี่ไปไปไป ไป ไป ไปพี่ไป ไปไป
มีการต่อด้วย โอ้โห ยี่สิบหก ยี่สิบหก
ยี่สิบหกจุดสี่สาม
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
เอาจริงว่า นักร้องบางทียังไม่ได้เท่านี้
จริง
เราขอเรียก เอส บี ไฟว์ ขึ้นมาทำครับ
ครับ
คนต่อไปน้องกระต่ายน้องกระต่าย
ครับ
น้องกระต่าย น้องกระต่ายต้องได้มากกว่ายี่สิบหก มีอะไรจะให้กำลังใจน้องกระต่ายให้ได้มากกว่ายี่สิบหกไหมครับ
冠宏，你有什么跟他说的吗？让他就是多过超越这个二十六秒。
ใช่เหรอ กระต่ายพร้อม โอเค ตอนนี้เลขของสัญญาลืมได้เลย ตอนนี้พี่ฮุงสูงสุดคือ ยี่สิบหกจุดสี่สาม นะครับพร้อมนะกระต่ายกระต่ายต้องค่อยๆลูกค่อยๆปล่อยไป หนึ่ง ห้ามแกล้งนะโอเคหนึ่งสองสาม
บิ๊กโล
ค่อยๆค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปไปอ้าวเดี๋ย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 ว เอ้า เป็นคนกินน้อยเป็นคนกินน้อย
คุ้มคุ้มแล้วค่ะ
เอาคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว น้องก็ตื่นเต้น แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนาะ
เจอ เจอประโยคนี้ไปข้างล่างบอก
ครับ <laughs>
แต่ก็คุ้มจริงนะครับไม่เป็นไรทำไปได้
ใช่ครับใช่
เก้าจุดแปดสอง วินาทีนะครับคนสุดท้าย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้สู้ๆเอาเบาๆก็ได้ไอ้นี่การ
ให้กำลังใจหน่อยครับให้กำลังใจหน่อยครับ
放轻松，你一定可以的。
เขาบอกว่าใจเย็นๆนะครับผมคุณทำได้แน่ๆอ่า
เดี๋ยวนะเอ่อตัวเอง <laughs> ตัวเองชื่ออะไรนะ ลูกน้ำลูกน้ำเวลาเอ่อพี่พี เอฟ โฟ เขาพูดหนูมองหน้าเขาบ้างสิหนูต้อง หนูไม่ต้องเขินหนูอยู่ตรงนี้หนูต้องมองหน้าเขาพร้อมนะเตรียมตัวนะ พร้อมนะลูกน้ำใจเย็นๆค่อยๆปล่อยลมออกมา
ใช่
ตอนนี้เราปล่อยให้พี่ฮุงเขาชะล่าใจไปก่อน
ถูกต้องมือนี้ช่วยได้ครับมือนี้ช่วยได้
เตรียมตัว
ถูกต้อง
หนึ่ง ค่อยๆปล่อยสอง สาม
Big Bro
ช้าๆค่อยๆค่อยๆไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆไปไปไป
เอาอีก
เรื่อยๆเรื่อยๆได้อีกอีกต้องอีก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ สะดุด สะดุด เกือบแล้ว
เออ รถอาจจะวิ่งไปเจอลูกระนาด มันก็เลยเออโดนิดหนึ่ง
มีหลุมนิดนึง
นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้ชนะเป็นพี่ฮุงของเราครับ พี่ฮุงจะได้เถ้าแก่น้อยพร้อมลายเซ็นของศิลปิน มอบให้เป็นพิเศษส่วนคนอื่นๆจะได้ตุ๊กตาเหมือนกันแต่จะไม่ได้ลายเซ็นนะอ่าแต่ศิลปินจะมอบให้เหมือนกันนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยครับผมขอบคุณมากมาก
ครับ ชูด้วยนะครับโอเค
ขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูปทุกคนยืนเบียดเบียดกันสักนิดหนึ่งครับ
ชิดชิดกันหน่อย就拍一个合照大合照对
ขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูป
拍一个合照
เอายิ้มหน่อย หนึ่งสองสาม กระต่ายฟินกระต่ายฟิน กระต่ายบอกฉันได้เก้าวิแต่ฉันฟินแล้วทำไมอ่ะ <laughs> เอาขอเสียงปรบมือกับทุกคนด้วยครับขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฉยๆฝั่งนี้เลยครับ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
เชิญด้านนี้เลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเชิญครับ
โอเค ยังไม่หมดยังเหลืออีกหนึ่งเกม
好，那现在接下来就是第二个游戏环节了。好。
แต่เกมนี้จะค่อนข้างอาจจะต้องอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงครับอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง
他说这个游戏呢，可能你们会稍微有点累，对。
พร้อมไหมครับเพื่อแฟนๆทุกคน
但是你们准备好了吗？
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าเสียเวลาครับขอกล่องหน่อยฮะกล่องมาเลยครับเหมือนเดิม
พร้อมครับ ครับ
จับทีละหนึ่งคนเหมือนเดิมครับ
好，一人一位。
สี่คนผู้โชคดีเต็มตัวนะ
อ่ะฝั่งนี้ก่อนครับ
ฝั่งนี้ก่อนครับ
แปดสิบ
เบอร์แปดสิบนะครับแปดสิบ
แปดสิบ แปดสิบเขียวเข้มมาเลยมาเลยแปดสิบเขียวเข้มคนที่สองครับ
อะอะอ๋อนั่นน่ะ eleven
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดอยู่ไหนยกยกมือยกมือยกมืออยู่ไหมฮะอ่ะอยู่มาเลยครับ
三红顺，
วันหมอก
三红顺。
สามหกศูนย์ครับอยู่ไหมฮะ
อยู่ไหม
อยู่ไหมนับหนึ่งนับสอง
สามหกศูนย์ สอง
นับสามจับใหม่ครับผมไม่อยู่ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวให้จับใหม่เลยนะครับอ่ะคนนี้ก่อนนะครับอ่ะคนนี้คนนี้คนนี้
ครับ 再抽多一次。เชิญเลยครับ
สองสี่หก
สองสี่หกอยู่ไหมครับ
โอเคอยู่
อ่ะมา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 อยู่แล้วคนสุดท้าย
เรียนเชิญเลยครับ ยืนอยู่ข้างๆเลยครับฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ
สามแปดสาม
สามแปดสามอยู่ไหมครับยกหน่อยอยู่ไหมฮะนับหนึ่งนับสองนับสามครับอีกทีนึงฮะไม่อยู่นะฮะ
ไม่อยู่
สิบ
สิบครับสิบครับมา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 โอเค
โอเค ฝั่งนี้ เรียนเชิญเลยครับ
แกนี้อ้าวใครใครเรียกใครมายืนข้างคนนั้นได้เลยครับ
ไปยืนข้างๆได้เลยครับเชิญเลยครับ
ยืนยืนข้างๆยืนข้างๆนะครับยืนข้างๆโอเคยืนข้างนะครับโอเคกติกาเป็นแบบนี้กติกาเป็นแบบนี้
那我们站在旁边对ครับ
เราจะมีเวลาให้หนึ่งนาที หนึ่งนาที ศิลปินจะอยู่ฝั่งนู้น คนเข้าแข่งขันจะอยู่ฝั่งนี้ ศิลปินจะทำการแกะซองบิ๊กโร
ครับ
แล้วยื่นบิ๊กโรให้เรา
อืม
แล้วเราต้องกินให้หมด ในหนึ่งนาทีกินได้กี่อันชนะเลย
ครับ
ในหนึ่งนาที ใครกินได้เยอะที่สุดชนะเลย
ครับ那这个第二个游戏环节呢，就是刚才说的，可能你们会有点累，因为你们需要就是帮粉丝们帮他们打开这个 Big Roll 之后，就送给他们，让他们去吃。在一分钟内，谁吃的最多那个就是赢家啊。
โอเคนะฮะ เราจะ เราจะเอาสองสองคนฝั่งนู้น สองคนฝั่งนู้นสองคนฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ โอเคมีสองฝั่ง
啊，四个人一起，对。
งั้น ผู้แข่งขันครับทั้งหมดอยู่ฝั่งนี้ศิลปินอยู่ฝั่งนู้นครับมาผู้แข่งมาทางนี้ฮะ
OK，好，你们四位在这里，F 四在这里，
เราอยู่ฝั่งนี้
粉丝们在那边，来这边请。
โอเค วิธีการนะครับพี่เบฟครับ
ครับ
ศิลปินจะต้องหยิบบิ๊กโร แล้ววิ่งมาทางนี้
ครับ
ฉีกซอง ยื่นบิ๊กโรให้เขากินเองนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งไปคอยป้อนบิ๊กโรให้กับเขาเรื่อยๆในหนึ่งนาที
ครับ อืม
ใครก็ตามที่ทำได้เร็วที่สุดเยอะที่สุดกินได้เยอะที่สุดชนะเลย
ครับ โอเค
นะครับเริ่มจากใครก่อนดีฮะ
ได้ 那你们四位就轮流一人一次，那看谁你们先要过去，你们四位就是过去，你你先拿这个东西跑过去那边，之后把它打开，就交给他吃，在一分钟里面看谁吃的最多，对，轮流轮流，就不用，就给他了，直接再过来，对，对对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 ，去那边再开。
คอยส่งให้เรื่อยๆเอาใครก่อนดีครับ
你你们对对对，
ใครก่อน
看谁先去。
โอเคเชิญครับ ด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับด้านหน้าเลยครับยืนรอด้านหน้าเลย
好，在这边，好，
พร้อมนะครับหนึ่งนาที
一分钟，
ถ้าพร้อมแล้ว
一分钟，好，
หนึ่งสองสามรับ
开始。
กินครับกินครับ กินครับกินครับ กินครับ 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 กินครับค่อยๆใจเย็นใจเย็น เร็วๆครับเร็วๆครับ สามสิบวิ
ที่ที่นี่เริ่มกินเองแล้วนะครับ ที่นี่นับด้วยป่ะครับ
สามสิบวิ สามสิบวิ ยี่สิบวิ แหมเขียวไปมองหน้าไปแหม เราอะ เราอะฟินอะ สิบห้าวิ หนึ่งสองสามอันที่สี่ใช่ไหม ใช่ป่ะ
四个了，
เท่าไหร่นะ
อันที่สี่ครับ
อันที่สี่ใช่ป่ะ
ใช่
สิบวิ ten second เก้า เจ็ดหก
เร็วเร็ว
ห้าสี่
รีบเร็ว
สาม
เร็ว
สองหนึ่งหมดเวลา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  หมดเวลา ไหนอันไหนของหนูบ้างอันนี้เหรอหนึ่งสองอันนี้ใช่ป่ะ อันนี้ใช่ใช่ใช่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้หนูหิวมาหรืออะไร
下一位啊，好。
หนูหิวเหรออ๋อยืนตั้งแต่เที่ยงใช่ป่ะไม่กินข้าวนี่แหม รู้ว่ามีเกมนี้ได้ไงอ่ะ เราห่วงฟันด้วย ได้ไปทั้งหมดอีกทีนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดอันครับผม
โอ้โห ขอเสียงตบมือด้วยครับ เจ็ดอันครับอ่ะ
เอารถไหนเอารถไหนเอารถเขียวรถเขียวรถเขียว มีการเลือกรถด้วยไฮโซมากพร้อมนะครับ ต้องได้มากกว่าเจ็ดอัน
那大概就是七个，那你一定要是多过七个，八个。十元。
คิดว่าได้มากกว่าเจ็ดอันไหมครับ
หนักเลยค่ะ
ลองดูเนาะลองดูนะฮะ เขาบอกว่าฉีกมาแปดรอได้เลย
他说你准备八个，他肯定可以吃得到，
พร้อม
八个。
หนึ่งสองสามเริ่มได้ อยู่ที่เราครับอยู่ที่เราครับหนึ่งอันผ่านไปครับ หนึ่งอันผ่านไปครับ
好快啊！
สองอันครับ สองอันครับผ่านไปเรียบร้อยครับ ลิปสติกทาใหม่ได้เชื่อพี่ คือบิ๊กโรเคี้ยวง่ายครับเคี้ยวเลยครับสบายมากอร่อยด้วย สามสิบวิ สามสิบวิยี่สิบวิ
สู้
สิบ สิบห้าวิ สิบวิเร็วๆกี่อันแล้ว ห้าสี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอันนี้กลับก่อนครับผมอันนี้กลับก่อนครับผมได้กี่อันครับเดี๋ยวพี่ดูหน่อย
หมดเวลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันได้ไปหกอันครับ
หกอัน六个就
加油！
Thank you.
โอเค ตอนนี้ ตอนไหน ตอนไหน คือถ้าได้มากกว่าเจ็ดชนะเลย ถ้าได้แปดชนะเลย
现在最高纪录是七个，对，七个。
เจ็ดครึ่งก็ชนะ
你有信心超过七个吗？
เขาบอกว่ามีความมั่นใจมากกว่าเจ็ดอันไหม
啊，十个，สิบอัน
十个。OK OK OK。
แรงมากแรงมากพร้อมนะครับหนึ่งนาที สู้ หนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้ ไปแกะที่นู่นเลยเหรอ อันนี้ผิดกฎเปล่า
หนึ่งอัน พี่นับให้เลย
พี่กฎบอกว่าผิดผิดกติกานะครับ
หนึ่งอัน
มีคนไปทันแล้วอ่า ครับครับครับ
เท่าไหร่นะครับเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วครับเร็วเร็วครับ สิบ สิบสามวิ เร็วครับ แปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสอง หมดเวลาหมดเวลา ไม่นับ อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับได้ไปกี่อัน หนึ่ง
六个。
เพราะฉะนั้นผู้ชนะของเราเจ็ดอันอยู่นี่นี่ รูปร่างของหนูไม่น่าจะชนะได้พี่พูดตรงนี้ ไม่น่าจะถึงเจ็ดได้แต่หนูเป็นผู้ชนะนะครับงั้นเดี๋ยวเราได้เป็น ตุ๊กตาเท่าแก่น้อยพร้อมลายเซ็นนะครับเดี๋ยวขอนิดนึงฮะ
ครับ 来这边请。
ตุ๊กตาเท่าแก่น้อยพร้อมลายเซ็นนะครับเดี๋ยวรับตุ๊กตาจากหัวหน้าทีมตัวเองนะครับ ชนะเชิญทางนี้ผู้ชนะเชิญทางนี้นะครับผมอ่ะคนอื่นเชิญครับหัวหน้าทีมตัวเองใครเดินไปเอาเลยครับผมตุ๊กตา
海，此刻心跳你明不明白？没人节拍。你走了过来，太好看，连一刻都无法从你身上移开。为你我拼命装帅，为你我不等待，为你抛弃任何事情，只求你爱。For you, for you，给你全部温柔，陪着你走，在你左右，不管任何时候回头。For you，给你整个宇宙，只为你赴汤蹈火，愿与你共白头，衔着泪梦。最特别的女孩，就算吵架也离不开，就像命中注定我们要在一块。For you, for you，对你毫无保留，什么都说，陪你做梦，从此你不再有寂寞。For you，你的心交给我。